สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Hero Daddy นะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่อเมริกา ยู เอส เอ นะครับ ก็ผมก็ move มาที่นี่ทั้งครอบครัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนผมแล้วก็ลูกด้วยนะครับ เอาเป็นว่าช่องนี้นะครับ ผมจะเอาไว้แนะนำถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูวิถีชีวิตในอเมริกานะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพ การทำงาน การไปเที่ยว การเรียนของลูกนะครับ แล้วก็เรื่องทั่วๆไปรวมถึงเรื่องลึกๆอ่าเอาเป็นว่าติดตามกันแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับ กด Like กดแชร์ Subscribe ฮะ Subscribe ยังฮะ ถ้ายังกดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปที่เที่ยวสวยๆกันนะครับ
จริงๆแล้วที่เที่ยวที่ออริกอนนี่คือแบบมีเยอะมากเลยนะคะ ก็คือไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีพรุ่งนี้ ก็เลยทำฉลากมาสามอันก็จะมี Multnomah Falls นะคะ เป็นน้ำตก Multnomah มี Cannon Beach นะคะ beach เนี่ยน่าจะสวยมากอะค่ะ แล้วก็มี Trillium Lake เดี๋ยวให้น่านฟ้าเลือกกันดีกว่าค่ะว่า เราจะได้ไปที่ไหนกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ น่านฟ้าครับ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกัน ทีเนี้ยน่านฟ้าหมามีไม่รู้ว่าหมามีจะไปไหนดีระหว่างน้ำตก ทะเล หรือว่าทะเลสาบ อ่ะ ให้น่านฟ้าเลือกว่าพรุ่งนี้เราจะได้ไปไหนน่านฟ้าเลือกหนึ่งอัน choose หนึ่งใบน่านฟ้าครับ เลือกหนึ่งใบ อ่ะน่านฟ้าสามใบนี้หนูเอาอันไหน อ่ะเลือกหยิบไปหนึ่งอัน หยิบไปหนึ่งอัน เราจะไปที่ไหนกันนะ ไหนดูซิ ไหนให้มีดูซิว่านั้นฟ้าได้ที่ไหน พรุ่งนี้จะไปที่ไหนกันทะเดนพรุ่งนี้เราจะไป Trillium Lake กัน โอเคไหมครับ พรุ่งนี้ไป swim นะ โอเค เย่ก่อน เย่นี่นะคะ เราก็กำลังจะไป Trillium Lake กันนะคะ วันนี้เราไปเช่ารถมาแล้ว ได้เป็นเกียร์ค่ะ ได้แบบดีลราคาถูกมาก แค่แบบตกวันละแบบห้าสิบเอ็ดเหรียญเองอะแต่ว่าก็มีค่าประกันนิดหน่อยสามสิบเหรียญก็รวมๆแล้วก็แปดสิบเหรียญรวม tax ราคาก็ถือว่าโอเคเนาะวันนี้อากาศดีนะท้องฟ้าเปิด ตอนนี้เรากำลังข้ามแม่น้ำโคลัมเบียแล้วนะ ดูดิ ใหญ่มาก เห็นไหม สวยด้วย เนี่ย เราจะไปที่ Mount Hood ลูกนั้นกันจึ๊งเห็นไหมเห็นไหม ลูกนั้นลูกนั้น เดี๋ยวเจอกันนะ ระหว่างทางไปนะคะ ก็เดี๋ยวแวะหาอะไรกินก่อน ตรงนี้ก็คือระหว่างทางขึ้นเขาก็เป็นเวิ้งแบบมี food truck เยอะมาก มีร้านอะไรเอ่ย นี่เป็นซูชิ แล้วก็อันนี้ร้านอินเดีย อันนั้นเป็นร้านอาหารไทย อืม สุดท้ายก็มาเลือกอาหารเอเชียนะคะ ก็สั่งชามากิน ร้อนมากอะตอนเนี้ย สั่งชาแล้วก็สั่ง classic hot dog yes แล้วก็สั่งชีสแฮมชีส yeah thank you ไปแล้ว สั่งง่ายๆ เพื่อกินแบบระหว่างทางเดินไปนะคะ เป็น food truck อะแบบ อืม ฮิปสเตอร์จริงๆ cool ดี โหวันนี้นะคะ เส้นทางถนนแบบมาถึง Mount Hood แล้ว สวยมาก สวยแบบสวยงง สวยอะไรอะโอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อไปตรง lake นะคะ จะเห็นวิว lake ที่แบบใกล้ Mount Hood เมื่อกี้ก็จอดรถแล้วนะคะ จอดรถแล้วเขาก็ให้ self pay สิบเหรียญต่อคัน เดินมานิดเดียวอะประมาณแบบศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งจุดสองไมล์อะเนอะเธอเนอะ
ประมาณ
ทางเดินก็ง่ายๆ
สองร้อยเมตร
ใกล้มาก ถึง lake แล้วอะสวยมากเลย วันนี้อากาศดี
ว้าว รถเข้าจอดนี้ได้ด้วย
ใช่ ไม่เป็นไรเราจอดตรงนั้นน่ะดีละ อากาศเย็นนะคะ เย็นสบาย แต่ว่าแบบก็ไม่ได้หนาวมาก ระวังรถเข็นไหลนะ สวยมากเลย แต่น่าจะหนาว น่าจะลงไม่ไหว <laughs> เฮ้ย รถเข็นระวังไหม จอดตรงนี้ไหม หู ทุกคนดู ดูสิ คือแบบ สวยไปปะ สวยไปปะ อันนี้ก็คือ Trillium Lake นะคะ อยู่ที่ Oregon Portland จับไว้นะเอาลูกลงดีกว่า
นี่ล็อกไว้แล้ว นี่มันมีที่นั่งเป็นระเบียง
อืม ฮัลโหล
ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาที่ Trillium Lake นะครับก็คือ Lake หรือทะเลสาบที่ชื่อว่า Trillium นะครับพอดีวันนี้เป็นวันหยุดนะเอาวิวที่เห็นข้างหลังนี่ไม่ใช่ภาพวาดนะ ของจริงนะฮะก็คือเป็นวิวของภูเขาที่ชื่อว่า Mount Hood นะครับซึ่งจะเป็น ภูเขาชื่อดังของโอเรกอนพอร์ตแลนด์เนาะใครๆก็ต้องแบบรู้จักเป็นภูเขาที่สูงมากๆ แล้วก็ คือเป็นภูเขาที่เขาไว้เล่นสกีกันอะเพราะว่าเหมือนจริง ๆ แล้วหิมะมันจะคลุมอยู่ด้านบนอะ นานประมาณแบบแปดเดือนหรือสิบเดือนเนี่ยผมไม่แน่ใจคือแบบมาเล่นได้ทั้งปีเลย แต่ตอนนี้มันเริ่มละลายแล้วเพราะมัน summer เห็นปะ แต่มันก็ยังเหลืออยู่นะ ซึ่งตอนนี้ที่เรามาเนี่ยมันจะหมด summer แล้วอากาศก็เริ่มเย็นแล้วเห็นปะผมผมปลิวปลิวไปหมด คือเราเห็นเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเป็น summer นะเขาจะลงไปเล่นน้ำเลย แต่ว่าตอนเนี้ย น้ำมันเย็นไงไม่ไหว เขาก็จะแบบมาพายเรือกันมาเล่นบอร์ดกันมาพักผ่อนมา chill นะฮะอีกจริงๆอีกโซนหนึ่งจะมีโซน camping ด้วยแต่ว่านี้เรามาแค่แบบ day use มันจะมี day use กับ camp use เนอะ day use จริงๆเรามาก็จอดรถแถวเนี้ย นะครับช่วยค่าอุทยานไปสิบเหรียญนะครับ ถ้าเป็น camping เนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า เหรียญคุณเอาอุปกรณ์มากางกันเลยเขามีสถานที่ให้มีโต๊ะเตอร์อะไรพร้อมเลยนะครับ ก็คุ้มค่าจริงๆ จอดรถแค่นี้เดินมาร้อยเมตรก็เห็นแล้วคือสวยมากนะดูดิ สุดยอดเลยค่ะวิวแบบมหาศาลร้อยล้านพันล้านนะครับอ่ะเราบอกไว้ก่อนว่าการเดินทางเราต้องมารถส่วนตัวนะ มันไม่ได้แบบมีรถที่พาเรามาได้นะฮะจากเมืองเนี่ยจากที่ผมอยู่ก็เอาง่ายจากตัวเมืองแล้วกันนะฮะจาก downtown เนี่ยพอร์ตแลนด์ก็ขับมาประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็ถึงแล้วดูดิ ดูวิวอะสุดยอดอะ นี่เย็นนะโอ้โห สวยมากเห็นไหม โอ้โห คุ้มค่ามากอะนะ
อันนี้ก็เป็นแบบทางเดินไป ตรงที่เขาเหมือนไปพายเรือคายักกันนะคะ
จุดสูบลม จุดพัก มีโต๊ะนั่งให้เตรียมของ
ทางก็โอเคเนาะแบบเอารถเข็นมาได้
เออ
ไม่ได้เดินทางยาก เป็น viewpoint สวยๆที่แบบ ไม่ต้องเดินไกลๆเหมาะกับแบบคนมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาตกปลากันนะสวยจริงๆสวยเลย
โอ้ยนี่ตรงนี้คนเยอะ โอ้นี้เป็นเดินตรงนี้ยากแล้ว แล้วดูเนี่ยเขาก็ตกปลากันเนี่ยคุณลุงจะเหวี่ยงจะเหวี่ยงเบ็ดว่าว่า หลบก่อน
เขาตกแซลมอนกันนะที่เนี่ย
จะตกแซลมอนได้ข้าวโอ๊ต
<laughs> ตกคำตกแซลมอนแล้วแลกกินกันตรงนี้น่าจะฟินอยู่นะ
เออที่นี่เขาเป็นปลาแซลมอนนะครับเพราะที่ที่เราอยู่คือ
เออ
Salmon Creek นะครับแปลว่าบึงแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกปลาแซลมอน
นี่นี่นี่จะให้ดูจะให้ดู เหมือน
จะเหวี่ยงแล้วจะเหวี่ยงแล้วจะเหวี่ยงแล้ว
เหมือนเขาวางเบ็ดปะอุ้ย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 
ว้า
นี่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 อันนี้นี่เขาตกแล้ว เหมือนเขาแบบวางอะไรไม่รู้ว่ะแล้วเนี่ย เห็นปะเห็นแซลมอนปะ
ปลาติด แซลมอนเด้อใช่แซลมอน
ใช่ปะ เออเจ๋งนะ เออวันหลังเอาแบบซาซิมิเนาะ
เออ
มานั่งกินกันเลยดีกว่าโอเค
เนี่ยฮะก็เป็น วันของเรานะครับที่เรามาเที่ยวกันที่นี่เนาะ
เที่ยวง่ายๆเที่ยวธรรมชาติง่ายๆ
ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวเราดูวันนี้เราจะไปไหนกันต่ออันนี้เราให้ชมวิวครับร้อยล้านพันล้านไปก่อน
ถึงแล้ว Woodburn Outlet นะคะ หลังจากไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเราก็ มาลองเที่ยว Outlet ด้วย เพื่อมา outlet นะคะ Woodburn Outlet มาพอร์ตแลนด์ที่ต้องมาช็อปของแบบไม่มีภาษีสักหน่อยใช่ไหม ที่พอร์ตแลนด์เป็นเมืองที่แบบไม่มี tax นะคะ ไม่มีภาษีสินค้าใช่ไหม
No sale tax.
No sale tax อืม ของก็เยอะนะที่นี่ ก็มีแบรนด์แบบหลักๆอะ Coach Tory Burch แบรนด์ผู้หญิงก็มีหมดอะมีไนกี้ อ้อ มี Claire's มี Sunglass Hut โอเค คนไม่เยอะอะโอเค เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรบ้างวันนี้
มันไปเอาเสื้อผ้าเด็กมาแล้วนะครับ You want new clothes?
ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แถมไม่มี tax อีก ทนไหวเหรอ ได้ไปแล้วเนี่ย <laughs> แบบเข้ามาถึงยังไม่ทันสิบนาทีได้ไปละ ได้ไปแล้วหนึ่งนาฬิกา โอเค ร้านต่อไป ไปดู cosmetic บ้าง cosmetic ที่นี่ก็มีแบบว่าร้านเยอะอยู่นะ อุ้ยมี Adidas ด้วย ไปดูเครื่องสำอางก่อน นี่ก็อารมณ์ดีมาก มีอะไรบ้างเนี่ย มี Estee มี Clinique มี MAC Bobbi Brown Smashbox ก็น่าสนใจปะเหมือน daddy จะได้รองเท้าแล้วอะ
ไม่เอาไซส์ใหญ่สวยนะโคตรสวยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูดิ สวยมากลดอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ไหนดูซิ
สวยมากนิ่มแบบ เพิ่งรู้สึกว่าไนกี้ใส่สบายก็พูดเนี้ย
<laughs> ต้องได้แล้วปะ
อยู่